สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนกมาหาเลาะทุ่งเลาะนา มาเจอของแซ่บจ้า แต่ว่ายายนกบ่ได้ลงดอกค่ะ นี่พี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ป๊า บักหอยแหม หอยเชอรี่ค่ะ เอาเก็บไปลูกเก็บไป อันเพิ่นมาตามน้ำไหล อันนี้จะเป็นคลองชลประทานเด้อค่ะเด้อ คลองชลประทานออกมานี่มันก็จะเป็นแบบว่าน้ำไหลมา บาดนี้แนมลงไปน้ำใสจิ้งลิง เห็นน่ะแหม ของแซ่บ หอยเชอรี่จ้า หอยเชอรี่ พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ หน่วยใหญ่เด้อจ้า เอาเก็บไปลูกเก็บไป เก็บไป เพิ่นว่าเอาไปย่างจ้า เพิ่นว่า นี่แหละพี่น้องเบิ่งแหน่ เก็บหอยเชอรี่ เด้ น้ำไหลแบบนี้ เดี๋ยวพี่น้องสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ชึบ เจอต้น อันนี้ต้นสะแกแล้วค่ะ นี่พี่น้องเบิ่งแหน่ ว่าแนมเห็นอยู่บ่คะ หอยเชอรี่แหม เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เก็บมาเรื่อยๆ นี่จ้ะพี่น้อง ว้า มีแต่โตแบบว่าพอดีเอาไปจ่ามไปจี่หอยเพิ่นว่า หอยจูบก็มีเด้อจ้ะเพิ่นว่า อันนี้จะเป็นเหมือนประมาณว่าออกมาจากคลอง นี่นะคะ มันจะเป็นน้ำคลองชลประทานนะคะ แล้วก็ไหลไปตามไร่ตามนา ช่วงนี้อันคลองเพิ่นจะส่งน้ำออกมา เพราะว่ามันเป็นช่วงที่อันข้าวกำลังตั้งท้องนะคะ ข้าวนาปัง นี่จ้ะ เพิ่นก็จะปล่อยน้ำออกมา น้ำก็จะได้ประมาณนี้ ตอนนี้มาเจออันหม่องที่อันมันมีหอยเชอรี่พุ้นน่ะ ไข่มันน่ะพี่น้อง ไข่หอยเชอรี่นะคะ นี่แหละค่ะ อีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินก็ตามธรรมชาติแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ